วิธีการสร้างรายงานผู้สอบบัญชี กรณีแบบไม่มีเงื่อนไข มีวิธีการสร้างดังต่อไปนี้นะคะ สามารถเข้ามาที่แท็บ Detail ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะสามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการดังต่อไปนี้ค่ะ เสนอผู้ถือหุ้นบริษัท จากนั้นก็ทำการระบุข้อความ ทั้งหมดสาม ทั้งหมด ทั้งหมดจะมีสามวรรคนะคะ ก็คือข้าพเจ้าได้ตรวจสอบงบดุลณวันที่จุดๆๆนะคะทำการเติมเข้าไปเลยว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ งบกำไรขาดทุน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้น งบกำไรสะสม และงบกระแสเงินสดสำหรับปีสิ้นสุดวันเดียวกันของจุดๆๆก็สามารถเติมลงไปได้นะคะ ซึ่งผู้บริหารของกิจการ เป็นผู้รับผิดชอบต่อความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูล ในงบการเงินเหล่านี้ ส่วนข้าพเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบในการแสดงความเห็นต่องบการเงินดังกล่าว จากผลการตรวจสอบของข้าพเจ้า ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของวรรคที่สองนะคะ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามการตรวจสอบตามมาตรฐานการสอบบัญชีที่รับรองทั่วไป ซึ่งกำหนดให้ข้าพเจ้า ต้องวางแผนและปฏิบัติงานเพื่อให้ได้ความเชื่อมั่นอย่างมีเหตุผลว่างบการเงินแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริง อันเป็นสาระสำคัญหรือไม่นะคะ จากนั้นก็กล่าวลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงคอลัมน์สุดท้ายนะคะ หรือวรรคสุดท้ายก็คือ ข้าพเจ้าเห็นว่างบการเงินข้างต้นแสดงฐานะการเงินณวันที่ ตรงนี้ต้องทำการระบุวันที่นะคะ ผลการดำเนินงานและงบกระแสเงินสด สำหรับปีสิ้นสุดวันเดียวกันของวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ทำการระบุลงไป โดยถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไปค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของการลงลายมือชื่อตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะทำการ ลูกค้าก็ทำการพิมพ์ข้อมูลลงไปนะคะ จากนั้นก็มาที่ปุ่ม Preview นะคะ เพื่อทำการ Refresh รูปแบบออกมานะคะ ก็จะได้รูปแบบสวยงามนะคะ จะสร้างในส่วนของ Financial Management ในสร้างงบการเงินก็ได้นะคะ หรือลูกค้าจะพิมพ์ข้างนอกเองก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะได้รูปแบบตาม ที่ได้พิมพ์หรือคีย์ข้อมูลลงไปได้เลยนะคะ และนี่คือตัวอย่างนะคะในส่วนของ และนี่คือตัวอย่างนะคะ รายงานผู้สอบบัญชีกรณีแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะ